สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดียามเช้าๆอีกมื้อหนึ่งครับ สวัสดีวันหยุดทุกท่านครับ สำหรับ ผู้ใดทำงานหยุดก็ พักผ่อนครับ ส่วนผมก็ มื้อนี้เช้าๆบรรยากาศดีๆครับ มาให้ อาหาร ไก่น้อยเฮาครับ ทายาทบักบุญรอดครับ หลังจากที่ได้แยกออกจากแม่มาได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับ นี่ครับ โตวันโตคืนครับ รูปร่างสูงใหญ่ได้พออีหลีครับ นี่ แข็งแรงครับ ตัวนี้ กินเก่งเลี้ยงง่าย ผมก็เริ่ม ผสม หัวอาหารกับ ข้าวเปลือกให้เพิ่นได้ หัดกินแล้วครับ ก็เริ่มกินดีครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตเบิ่งว่าขนาดเพิ่นนี่สิ ใหญ่ไล่ๆกันเลยครับ เริ่มคุ้นเคยแล้วครับ ความเคยชินที่ได้อยู่ใกล้ๆ เราก็เริ่ม ตื่นน้อยลงครับ เดี๋ยวมื้อนี้วันหยุดผมว่าผมสิเฮ็ดรางอาหารให้ใหม่ครับ เพื่อป้องกัน เพิ่นเขี่ยเล่นครับ นี่เห็นบ่ เพิ่นจะเขี่ยแล้วก็ เฮ็ดให้อาหาร เสียหายหล่นลงพื้นครับ ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดราง เดี๋ยวมื้อนี้จะทำรางอาหาร ไว้ให้เพิ่นครับ มื้อนี้ก็หยุดครับ หยุดสองวันเสาร์อาทิตย์ครับ บ่ได้ทำงานก็ นี่แหละครับ เลี้ยงไก่ตอนเช้า ช่วงนี้บรรยากาศก็ยังเย็นๆอยู่ครับ ก็ ใส่ไฟไว้ให้ เพื่อให้เพิ่นได้อบอุ่นร่างกายครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจทายาท บักบุญรอดนี่ก็ หลังปีใหม่นะครับผม เปิดแบ่งแน่นอนครับ จะเป็นตัวหรือเป็นคู่ ก็พร้อมเปิดแบ่งครับ นี่ครับ เบิ่งตัวใหญ่ๆตัวนี้ครับ หน่วยการ ดีขนาดเลยครับตัวนี้ นี่ครับ สูงใหญ่ ตัวใหญ่ครับ มีน้ำหนักเลยครับ ผมจับเบิ่งแล้ว น้ำหนักตึงๆมือเลยครับ พอหลังจากที่ เอาแยกออกจากแม่นี่ก็ เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนครับ เพราะว่า เพิ่นก็จะเริ่มช่วยเหลือตัวเอง หากินเองได้ครับ บ่ต้องรอ พึ่งแม่พาไปกินครับ นี่ครับ ส่วนแม่ตอนนี้ก็ รอทำสายอยู่ครับ กับเจ้าเทาเล็ก ก็น่าจะ รอเบิ่งอีกสักพักหนึ่งครับ ว่าสิเริ่มไข่ยามใดครับ อาจจะหลังปีใหม่ หรือจั่งใดให้เพิ่นปรับสภาพ ปรับความคุ้นเคยเข้าหากันก่อนครับ นี่ ลูกทั้งหมดเก้าตัวกับ พื้นที่ที่ผมเฮ็ดไว้ให้นี่ก็ บ่ถือว่าคับแคบเกินไปครับ ก็ถือว่าอยู่กันได้แบบสบาย แต่ว่าคันใหญ่ขึ้นมานี่ก็ต้อง ขยับขยายลงอีก ลงพื้นที่ล่างอยู่ครับ แต่ว่าหลายๆท่านก็ เริ่มสนใจสั่งจองเข้ามาไว้แล้ว เซิร์ฟๆไว้แล้วครับ พอถึงเวลาเดี๋ยวก็ จะทักหาครับ ว่ายังสนใจบ่ ยังรับอยู่บ่ แบ่งปันกันไปทำสายไปพัฒนาต่อครับ ส่วนผมก็บ่ได้ว่าเลี้ยงหลายครับ เลี้ยงแบ่งปันไปเพราะว่าพื้นที่ก็จำกัดครับ แบ่งได้ก็แบ่งไปครับ เพราะพื้นที่จำกัดแต่ว่าก็เลี้ยงด้วยใจรักอะ ค่อยๆทยอย พัฒนาไปเรื่อยๆครับ หาจุดที่เราถนัด หาจุดที่ เราคิดว่าใช่ พัฒนาแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนสายพันธุ์กันไปครับว่า ตัวใดดีบ่ดี เน้นพัฒนาเป็นหลักครับ ต่อยอด เพื่อสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมครับ คอกก็แบบง่ายๆครับ ตีมุ้งลวด ตีโครงใส่มุ้งลวดกันยุงกันหยังให้ครับก็ ทำคอนให้ขึ้นไปนอนยามคืนครับ ทำให้ไก่ออก กำลังกายแล้วก็เพิ่นได้ยืดเส้นยืดสายครับ ก็ถือว่า สร้างกล้ามเนื้อไปในตัวครับ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผม ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องยามเช้าๆ ช่วงนี้อากาศเย็นๆหนาวๆก็ดูแลสุขภาพกันทุกท่านด้วยครับผม ขออนุญาตไปก่อนครับ มื้อหน้าสิมาอัปเดตพัฒนาการใหม่ๆให้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ